มาครับ เตรียมพร้อม สวัสดีครับ EP นี้ครับ พ้อครับ การถักตาข่ายงัวครับ
ก็บ่มี
คันไผบ่เป็นบ่าวหยองสอนให้ครับตอนนี้ EP นี้ก็พาให้มาเบิ่งครับ บ่าวหยองถักมานี่คือว่าหลายคันนะครับ บ้านใหม่เจริญหมู่ 7 นี่คือว่าถักมาหลายคันแล้ว ฝีมือส่ำนี้นะครับ บ่ได้ว่านั่นดอก ก็พอใช้ได้ แต่ว่าก็ไผอยากถักก็ถักมาได้เลยครับ ทางเบอร์โทร 097 023 507 โทรมาได้ครับ ครับ นายฮ้อยนัดเพิ่นถักนะครับ ปรมาจารย์ใหญ่เพิ่นพาถักครับ เบิ่งครับ นายฮ้อยนัดถัก บอลเชียงหวางเปิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันเชียงหวาง น่าจะอังคารหน้า น่าจะได้ไปเชียงหวาง วารินกับวันพุธครับ เปิดรับสมัคร 1,000 คน คือ 2,000 บ่จัก ถามพ่อใหญ่สิริเบิ่งครับ วาริน แล้วก็บอลเชียงหวางก็เปิด บ้านฝายเป็นยังไงน้อ ว่าซั่น บ้านฝายยังบ่จักเลยครับ บ้านฝาย รอติดตามไปเรื่อยครับ เดี๋ยวสิแจ้งในเพจเด้อครับ ทางอ้ายหยองคุยเสียก Channel บอลบ้านฝาย ไปบ้านม่วงหลุบ 800 โนนน้อยดอก 1,000 รวมกันแล้วพอดีเป็น 1,800 ทิดแอดหัวยิ้มเป้ยเสยไว้กะซ่างมัน
บ่ขี้ฮ้ายหัวแล้ว
สักพอปีว่าสั้นกะซ่างแม่มันนา ธรรมดากลางคืนซื้อควายหางยอม เพิ่นว่าพ่อใหญ่เขียนแต่งไว้ก่อนนี่ คือว่า เอาเป็นสีสันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มาถักตาข่ายครับ ไผมีหยังก็โทรมาได้ครับ สิให้ถักตาข่าย 10 ล้อ 6 ล้อ รถน้อย รถใหญ่ถักให้เบิดครับ ราคาคุยกันได้หลังไมค์ บ่าวหยองก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ มาพี่หาน้องมาเบิ่ง งัวก็ยังบ่ลงนะครับ ช่วงนี้คือว่าคาอัดเฟียงครับ ยากอัดเฟียงช่วงนี้ นี่คือว่ามาเฮ็ดงานหางานซอยเพิ่นครับ งานอ้ายชายครับ อ้ายบ่าวหยองครับนี่ ฮ้อยนัดครับ มาถักเตรียมตัวออกงานว่าซั่น เขาว่าบอลเปิดแล้ว วารินเปิดนะครับ วันพุธไปมื้ออื่น จัดหนัก บ่าวหยองบ่ได้ไปแล้วครับ แต่ว่าก็อีกสักหน่อยพุ้นละ ให้มันอิหยังสงบเรียบร้อยก่อน ไผไปก็แจ้งราคางัวมาเนี่ยครับ ส่งคลิปส่งไลน์มาให้บ่าวหยองเบิ่งก็ได้ เดี๋ยวลงให้ครับ เพจ ลงเพจ ลงกลุ่ม ลงช่องยูทูบ นี่ครับ การถักครับ ถักขอดถักมานะครับเนี่ย บ่ได้เอาขากล้องมาครับ มันจะสั่นแน่ อย่าว่านะครับ นี่คือการถักขอด สอนให้นะครับ สอนอย่างเดียวเป็นครับ เด็กเป็นตลอดชีพด้วยครับ รับสอนอยู่ครับ สอนถักตาข่าย นี่ครับ รับสอนถักตาข่ายครับ เบิ่งครับ เก็บงานเรียบร้อย รับถักสอนครับนี่ สอน บ่าวหยองสอนนะครับ สอนถักตาข่าย คันไผอยากเป็นอยากถักกะ คันบ่เป็นนี่เสียเป็ดให้ครับ มื้อเดียวเป็น ถักให้ครับ แบบว่า เบิ่งลวดลายมันครับนี่ เอาแบบตางาม ตาบ่งาม หรือเอาแบบซ้ำกันบ่ซ้ำนี่ บ่าวหยองสอนให้ได้ครับ โทรมาได้ครับ แล้วแต่ราคาครับ กันเองกะเหมาหนึ่งก็ได้ว่าซั่น บ่ยาก คันไผมักไผหยังกะโทรมาได้ครับ ทางแถบอุบลตระการนี่คือ ค่าแฮงบ่ปานใดดอก แต่ว่าก็เอาแบบว่าความสัมพันธ์ไมตรีกันนะครับเนาะ นี่ครับ ถัก การถักครับ บ่าวหยองถักแล้วข้างหนึ่ง แต่ว่าก็ให้ลูกศิษย์เอกเพิ่นถักคือว่านะครับ เพิ่นครับ เพิ่นห้อยนัดเพิ่นถักอย่างจริงจังเลย แต่ว่าฝึกงานเพิ่น มื้อเดียวเป็นครับ บ่ต้องห่วง รับประกันครับ บ่มีขาด บ่มีมุ่น คันว่าประมาณ 20 ปี น่าจะโอเค เชือก แล้วแต่เชือก ความทนทานของเชือกครับ เบิ่งครับ ข้างบนเท่าใด เบิ่งครับ มันย้อนแสงแหน่หน่อยหนึ่ง ใผสนใจก็โทรมาได้ครับ ติดต่อได้ 097 023 1507 โทรมาได้ บ่าวหยองครับ บ่าวหยอง Channel หรือเพจอ้ายหยองคุยเชือกก็ได้ครับ ในเพจ เอาไปกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ติดตามไปครับ เดี๋ยวงัวนี่ใจเย็นครับ สถานการณ์ตอนนี้งัวคือนิ่งๆ อยู่ครับ บ่าวหยองบ่ได้ลงดอก แต่ว่ามันก็ยากอัดเฟียงอยู่ครับ เฟียงประมาณเกือบ 4-5 พันโกนครับ บ่าวหยองไปอัด รับจ้างอัดเฟียงอยู่ช่วงนี้ โอเคนะครับ EP หน้าว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ EP นี้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตาม สวัสดีครับ